เพื่อนๆรู้ไหมว่า มันมีโทรศัพท์ไร้สายรุ่นเก่า ที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ ไม่ต้องเสียบปลั๊ก แต่มันก็ยังดังอยู่ตลอดเวลา SCP-145 สายโทรศัพท์จากนรก หากเพื่อนๆ พร้อมจะรับฟังเรื่องราวของโลก SCP กันแล้วนะคะ อย่าลืมเคาะหน้าจอ2ที ถ้างั้นก็วันนี้ดูวีจะเล่าให้ฟังค่ะ SCP-145 นะคะ แท่นชาร์จของมันถูกปิดผนึกด้วยเรซินขั้วต่อถูกขุดจนไม่สามารถใช้งานได้ ฉลาก ซีเรียล และวันที่ผลิตถูกทำลายจนหมดสิ้น ถึงไม่มีแหล่งพลังงานนะคะ โทรศัพท์เครื่องนี้ยังคงดังต่อเนื่อง ไม่ว่าจะอยู่บนแท่นหรือถูกถอดออก เมื่อมีผู้รับสายนะคะ จะมีเสียงผู้หญิงที่ตื่นตระหนกและสิ้นหวังจะดังขึ้น เธอขอความช่วยเหลือราวกับกำลังถูกจับขังและทำร้าย เบื้องหลังเสียงนั้นคือเสียงกรีดร้อง ทุบตี ไฟฟ้าช็อต และเสียงความรุนแรงที่ไม่อาจมองเห็น ทุกครั้งที่มีการรับสายนะคะ เหตุการณ์ที่เธอเล่าจะแตกต่างกันไป แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือความหวาดกลัว และวิงวอนให้ช่วยชีวิต การวิเคราะห์พบเสียงบุคคลอย่างน้อยจุดจุดจุดคน และรูปแบบการทรมานตั้งแต่การตีตรา ไฟฟ้าช็อต การแทง ไปจนถึงจุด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 โทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่วัตถุ แต่มันคือสายตรงจากขุมนรก ที่ส่งเสียงแห่งความทุกข์ทรมานมาให้โลกได้ยินตลอดกาล